รายการสารพันน่ารู้ ซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาษาและวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลสู่สากล โดยภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน หากพูดถึงสัตว์ประจำชาติของไทย เชื่อว่าทุกท่านจะต้องนึกถึงช้างไทยอย่างแน่นอน สัตว์ที่มีความสัมพันธ์และผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาเป็นเวลานาน และท่านผู้ฟังทราบหรือไม่คะว่าทำไมช้างไทยถึงมีความสำคัญกับคนไทยเช่นนี้ วันนี้รายการสารพันน่ารู้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับช้างไทยกันค่ะ ช้างเป็นสัตว์ที่ดำรงอยู่คู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ประเทศไทยนะคะเป็นชาติหนึ่งที่มีประเพณีที่ถือปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ซึ่งในประเพณีเหล่านี้นะคะ ก็เกิดจากความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยในประเพณีหรือพระราชพิธีต่างๆ ก็ได้มีการนำช้างมาเข้าร่วมกับประกอบพิธีเป็นมิ่งมงคล ในประเพณีของไทยแต่เดิม ช้างเผือกนะคะ เป็นช้างที่สำคัญในงานพระราชพิธี ช้างเผือกเป็นของหายาก และเป็นมงคลสำหรับบ้านเมือง เมื่อมีผู้จับช้างเผือกได้ หรือช้างที่เลี้ยงไว้ตกลูกออกมาเป็นช้างเผือก จะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยทราบ แล้วจึงกราบบังคมทูล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงทราบ ซึ่งจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้เชี่ยวชาญในการดูแลลักษณะช้างไปตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะตรวจดูลักษณะช้างตามตำราคชศาสตร์ คือตำราว่าด้วยช้างเผือกมี2ตำราคือ 1. คชลักษณ์ กล่าวถึงรูปพรรณสันฐานของช้างต่างๆ ทั้งดีและไม่ดี ถ้าได้ไว้นะคะ จะให้คุณและโทษตามแต่ลักษณะช้าง 2. คชกรรม คือตำราที่รวบรวมเวทมนต์คาถา กระบวนการจับช้าง รักษาช้าง และบำบัดสิ่งอัปมงคลต่างๆ คนไทยจึงเชื่อกันว่า ช้างเผือกเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์ ช้างเผือกจึงได้รับการยกย่องมากเช่นเองค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะ ประเทศไทยหรือสยามในสมัยนั้น เคยใช้ธงชาติเป็นรูปช้างเผือก ช้างเคยร่วมทำยุทธหัตถี เป็นสัตว์คู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยอีกด้วยนั่นเอง ในวันที่ 13 มีนาคมของทุกปีนะคะ จึงกำหนดให้วันนี้เป็นวันของช้างไทย เพื่อเป็นการยกย่องให้เกียรติว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญอีกครั้งหนึ่ง นอกเหนือจากเกียรติที่ช้างเคยได้รับในอดีต ไม่ว่าจะเป็นช้างเผือกในธงชาติ หรือช้างเผือกที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ หรือสัตว์คู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์ ร่วมกันอนุรักษ์และเห็นถึงความสำคัญของช้างไทย สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรากันนะคะ สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการสารพันน่ารู้ ซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาษาและวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลสู่สากล ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ